แซ่บบ่ แซ่บหลายๆสวัสดีคุณผู้ชมครับ
หอม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาทำอะไรกันครับ
เราจะมาคั่วกระบกครับกระบกอ่า
คั่ว
ก็บอกจอบอะนะจอบ
เม็ด
อ่าไม่ใช่
นั่นเหรอ
เม็ดมะหมื่นเม็ดมะหมื่น
เม็ดมะมื่นภาษาบ้านเขาเรียกเม็ดมะมื่น
ฮะ ไม่ ไหนขอดูหน่อยครับผม เม็ดมะลื่น หรือว่าเม็ดมะมื่นนั่นเองคุณผู้ชม
อืม
วันนี้เรามาคั่วนะครับผมคั่วหอมๆเลยนะครับวันนี้ผมก็สั่งมานะครับ นี่เขาก็เป็นแบบนี้น่าจะกิโลนึงนะครับผม
ถุงละโล
ถุงละโลสั่งมาสองโลนะครับ นะเม็ดใหญ่ๆนะครับใหญ่มากนะครับผม เยอะมากด้วยนะครับ
อร่อยแน่ มันจะหวานหวานมันมัน
อ้าวมิกทำไมกินแล้วยังไม่ยังไม่ทันสุกเลย ฮะ
ไม่ไม่สุกก็กินได้
เม็ดใหญ่อีกแล้วอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว
เม็ดกาแฟเหรอ
ไหน เม็ดกาแฟ
เม็ดกาแฟเลยแหละ
อาราบิก้า
เนี่ยอาราบิก้าเลยเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ย
นั่นไง
ไม่ใช่อันนั้น
นี่
เนี่ย
อ้าวมันไม่ขมเหรอ
มันจะออกแบบว่าจืดๆมันๆหน่อยแต่ถ้าโดนไฟหนักกว่านี้มันจะหวาน
อืม เม็ดใหญ่
ผมเคยไปเก็บทุบกินอยู่
ไปไปไปเก็บตรงไหนมีต้นไหม
มีอยู่แถวบ้านตอนนี้เขาตัดทิ้งไว้แล้วครับ
อ้าว
แล้วตอนผมไปเล่นน้ำก็เนี่ยแหละของกินเล่น
แถวไหนอะ
แถวนา นี่ข้างในมันจะเป็นแบบว่า
ยังไม่ออกเม็ดนะ
ไหน
ขาวๆเหมือนอัลมอนด์
ใช่ใช่
แต่มันจะมันกว่าอัลมอนด์
มันขาวๆแล้วก็มันมัน
แต่ไม่หอมเท่าอัลมอนด์เนาะอันนี้
อืมใช่
มันจะออกแหล่ๆดำๆนี่เวลาคั่วแล้ว
เม็ดใหญ่อยู่คุณผู้ชม มีหลายเม็ดด้วยนะครับผมประมาณสองเม็ดเอ้ยไม่ใช่หลายเม็ดเลยละนนท์เนาะ
มันเป็นรอยอ่ะมันยังมีอยู่สองเม็ดอะ
สองอ่าเป็นร้อยเลยเหรอ
น่ะ
คั่วต้องคั่วไปกินไปครับผม
ถือจะอร่อยเนาะ
เออกว่าจะได้กินแต่ละเม็ดนี่ก็ยากนะ
อ่า
เขาต้องมานั่งทุบทีละเม็ดคุณผู้ชม
ใช่ ไม่ใช่ทุบอันนี้ใช้มีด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 แกะเลยแหละคุณผู้ชมเนี่ย
เนี่ย เอาแบบสวยๆอันนี้เนี่ย
ใช่ ต้องต้องมีวิธีด้วยผมก็เคยแกะแต่มันยากมากเลยคุณผู้ชมเพราะว่าเราแกะปุ๊บมันจะแตก แต่นี้เนี่ยเขาแกะได้สวยเลย
เป็นเม็ดทุกอันเลย
ใช่
อู้ยากนะเนี่ยกว่าจะได้ถุงหนึ่ง
ใช่แล้ว
เอาคนคั่ว
คนคั่วครับคนคั่ว วันนี้ชวน
อืมกาแฟ
ชวนคุณผู้ชมนะครับผมมากินเม็ดกระบกด้วยกัน
เอาเอาใส่ส้มตำเอาใส่แล้วได้นะเมื่อกี้ผมว่า ได้ไหมมันมันมันเหมือนถั่ว ผมว่าไม่ได้อะ
อ่า เออนนนนคั่วแทนหน่อยครับผมตอนนี้
อ๋อลบพันหน่อยนะผมไม่ไหวเสียตา
อ่าหลบหลบควันมาทางนั้นใช่ควันมันมาทางนี้ ในมือก็วางก่อนก็ได้ขนาดในมือนะ
โปรโมท
โปรโมทกะ
ได้เผื่อวันหน้าผมขายเม็ดมะม่วงไง
อืมเม็ดมะม่วง
ไม่มีงานทำคุณผู้ชม
เม็ดมะม่วงดีกว่าขายเม็ดมะม่วงหิมพานต์
อ่า
หรือว่าขายตัวก็ได้ตัวดูด
อันที่มันไม่ไหม้อะล้ำอ่ะ หอม
ไม่ไม่มันก็จะหอมเนี่ยกรอบๆเนาะไม่ไม่กรอบ
ใช่
เปลี่ยน ไม่ขายละ
ๆเอาให้เปลือกมันดำอ่ะ
เพิ่มไฟไหมพี่เกม
เพิ่มอยู่นะรู้ลุ่มลุ่มลุ่มดู
เพิ่มไฟเหรอ
เพิ่มไฟ
ติดแล้วติดแล้ว
ใช่
คั่วไป จะนอนรอ
แล้วพี่เกมจะไปไหน
หาม่วงกินแล้ว
หิวค่ะ เกมหิว
ตั้งกล้องทิ้งไว้แล้วตัวเองเดินไปทั่ว คุณผู้ชม
คุยกับคุณผู้ชมไปสิ
อ๋อ
เออคุณผู้ชมดูอยู่นั่นแหละ
ให้ทุกคนอยากสั่งซื้อนี่ต้องหาซื้อมาลองคั่วดูครับผมทุกคน
ได้
มันจะได้บรรยากาศบ้างตอนเย็นด้วย
เออมันมันอร่อยนะอร่อยกว่าถั่วด้วยผมว่า
มันหวานอ่ะ ผมว่ามันหวานดีครับผมทุกคน
ใช่
มันหวานมันมันเหรอ
ใช่พี่กำ
มัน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 หอมด้วย
นี่นี่นี่ต้องกินเม็ดตีไม่ไหม
อ้าวไปเอามะม่วงเลยไหม
เรานั่งอยู่ใต้ต้นมะม่วงไงมะม่วงมันเยอะแยะคุณผู้ชม
ให้ปุ๋ยมันทุกวันไง
มันหลด
นี่
เนี่ย
ครบไปแล้ว ครบตูดไปแล้ว
นี่คุณผู้ชม เป็นขาวๆอืม
ต้องแกะเปลือกหมามันขม
อ่าทำไมแกะผม
มันขมปี้ไงเนี่ยตัวนี้เป็นปีมัน ไอ้ตัวสีน้ำตาลข้างนอกเห็นไหม
ปีหรือปี้
ที่ผมแกะออกนะ
ปี้มัน เขาห้องเขาห้องปี้อ่ะ
ที่ผมแกะออกนะพี่
อ๋อ
เนี่ยเขาห้องปี้นี่ นี่นะ นี่เขาห้องปี้
เปลือกมันนั่น
อืม
เรียกง่ายๆก็เปลือกมันแหละครับ
เปลือกเลือกเปลือกง่ายกว่า บ้านเราห้องปี้
เปลือก เปลือกมันต้องแหมแหมย่างนึง ที่เขากระเทาะอ่ะ
ไข่กันนะ
อ๋อ
อันนี้เขาแก้แล้ว
มันหัว
อืม
อ๋ออารมณ์แบบว่าเหมือนเราตอนเราขูดมะพร้าวแล้วมันติดมากับแบบ ข้างๆมะพร้าวใช่ไหมคล้ายๆกันไหม
อืม
อ๋อ
แต่นี่หอมนะ
หอม
หอม
หอมมาก
มันอร่อย
อุ้ยไม่
เอาให้กรอบๆไม่ไหม้หน่อยนึง ถ้าไม่ไหม้นิดอย่างเงี้ยคุณผู้ชมดำๆอย่างเงี้ยมันจะแกะง่าย มันจะบีบเราบีบปุ๊บมันแตกเลย
ลักหยิบหรือเปล่าเนี่ยแอบหยิบเข้าไปหรือเปล่าเนี่ย
แต่ถ้าอยากให้แบบแกะง่ายเรามันต้องรอให้มันเย็น
มันกรอบไหม
อืมเย็นปุ๊บมันไอ้ปี้มันเนี่ยมันจะกรอบนะ
ทำไมวันนี้คุณไม่เข้ากล้อง
มันเต็มแล้วอะ พื้นที่เต็มแล้วคุณผู้ชม
<laughs> มีอะไรหรือเปล่าไม่เข้ากล้อง
แปลกๆนะ
ให้คุณผู้ชมดูเม็ดกระบกไง
อ๋อ
พี่เข้าไปเดี๋ยวก็เต็มอีกหน้าจออีก
ยังเต็ม
หัว
อื้อหือ
ตกพื้น
อ่ะคั่วเดี๋ยวก็แบ่งกันไปคนละสิบเม็ด
มาพอ
ค่าคั่ว
ไม่พอ <laughs> สำหรับผมนี่หมดนี่แหละ
ว่าเราถุงปุ๋ยกัน
ไฟตะลุกมันลุกบุ่มบุ่มมันนะ มากินอย่างนั้นมันดำตะลุมดำกิ๊บไปเลย
แตกระเบิดเบ้อเบ้อเบ้อเลย
บ้านของคุณผู้ชมท่านไหนเคยกินบ้างหรือว่าบ้านใครมีบ้างคุณผู้ชมลองเม้นต์มาบอกเราด้วยนะครับ ว่าอยู่จังหวัดไหน อ่า พื้นที่ไหนมีบ้างนะครับผม อันนี้ก็ส่งมาจากทางไหนไม่รู้อีสาน ผมสั่งมาทางภาคอีสาน
อีสานน่าจะหลาย
อีสานเขาก็มีเยอะเนาะ แต่บ้านเราก็มีเยอะมีต้นอยู่คุณผู้ชม แต่ตอนนี้มันไม่มี ผมก็เลยไปสั่งมา
หากินยากนะผมว่า
อ่า ไม่ยาก
มัน เอาง่ายๆว่าอยู่ที่คนนะถ้าแบบเคยกินก็จะแบบอะไรเงี้ย
บ้านเรายังมีอยู่
ไม่ค่อยมีคนขายอ่ะ
วันนั้น วันนั้นพี่ไปเก็บ ไปดูมันก็ยัง ออกดอกอยู่ ยังไม่เป็นลูก
อืม
ต้องรออีกประมาณสามเดือนอ่ะ
อือฮึ
เดี๋ยวต้นบนดอยนี่ก็มีต้นหนึ่ง ที่เราไปหาเห็ดอ่ะ ที่เราไปนอนดอยอ่ะ
อ๋ออุ้ยพูดแล้วอยากไป
อันนั้นก็ มีต้นหนึ่ง
พูดแล้วอยากไปนอนดอยนี่หน้านี้เลยพี่เกมที่เราไปอ่ะ
ใช่
ใช่ใช่ ต้องไปตอนที่ฝนตก แล้วน้ำน้ำมันไหลลงมา
ไปกับฮืออ้ายไปเก็บเห็ด
อ่า อ่า
นั่นนอกกับมานั่งกิน
อ่า
อ่า
เขาเขาก็นอนอยู่ในเต็นท์
นั่งจีเห็ดกินคุณผู้ชมไป
วันนั้นเราไปวันไหนนะ
จี
วันวันเสาร์อ่ะวันศุกร์
วันศุกร์วันเสาร์
ตายตอนผมปิดเทอมอ่ะ
อ๋อ
ใช่
เห็นมาออกช่วงนั้นพอดีเหรอ
ใช่แล้ว
ใช่ กูตะคริวกินขา
ปีนี้ถือว่ามันตกช้านะปีเนี้ย
เออ ใช่เนาะ
ปีนี้มันตกช้ากว่าทุกปี
เพราะว่าปีนี้เมษาหน้าหนาวไง เมษามันหนาวปีนี้
หนาวกายหนาวใจ
หนาวแต่แต่เลยละ
คั่วกับคนคั่ว
มันเคยกินจิ๊ก
เป็นพ่อค้าไม่ดุ่งเลย <laughs> คั่วขาย
เนี่ยพ่อค้า
คั่วกิน
<laughs>
คั่วสองทีแล้วก็ยิบมากิน
พ่อค้าล้ำอ่ะบ่ค้าขายแล้ว กินอย่างเดียว
อืมหวาน มันไม่จะหวานเนาะ หวานมาก
เนาะ
เออนั่นเตอ
<laughs> อุ้ยฮอน
อืม เอาใส่ป่ะนะ เอาใส่อีกลูกนึง
ว้าวบึดจีบึดไม่
เฮ้ย เนี่ยโอ้ย ไม่น่าเลย เอาคืนกันนะ
พี่เกมผมว่าขนาดนี้กำลังดีนะ
พอยัง
น่าจะพอ
พอแล้วกินให้คุณผู้ชมดูหน่อย ชวนคุณผู้ชมมากินหน่อย
มาครับผมว่า
อืม มาเป็นรสชาตินะเป็นไง
ร้อนมาก
รสชาติเป็นไง
มันมันครับ
หวานหอมมัน
มันมันมันหวาน แล้วมันก็กรอบ
มันอยู่ มัน มันอยู่ที่ไหน
มันอยู่ที่คนซื้อมาครับ <laughs> ไม่รู้ว่ามันอยู่ที่ไหน
มันมันมากทุกคน
อืม
แล้วมันก็แสบตาครับผม อีกหน่อยนึงนี่ตาจะบอดครับผม แสบ
ฟันขึ้น
มันกรอบครับกรอบแบบหอม เหมือนเหมือนขนมเลไหมอ่ะ
อืม
เลยไหม
เหมือนเหมือน
เลยไหม
จริงๆเหมือนเหมือนเหมือนจริงๆลองกินดี
แล้วแต่ใครจะจินตนาการแบบไหนเนาะ
ๆใช่ มันเหมือนขนมเลไหมจริงๆนะคน เลที่ว่าแบบออกจะดำๆเจียมๆนิดๆเนี่ย หอม เนี่ยเหมือนเหมือนมากอะ
แต่ว่า แต่ว่าเจ้าไหนเขาก็ไม่ได้ทำเลไหมนะ <laughs> เขาทอดปกติทุกเจ้า
โอเคครับผู้ชม สนุกสนานเฮฮากันไปนะครับผมอย่าไปเครียดครับเนาะ
ชีวิตคนเราต้องเฮฮา
ในคลิปนี้ผมกับน้องๆก็ขอตัว ลาทุกคนไปก่อน เดี๋ยวพบเจอกันในวันต่อไปครับวันนี้ชิวๆนะครับผมมาคั่วเม็ดกระบกนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ